ท่า biceps curl นะครับ คือท่าบริหารกล้ามเนื้อหน้าแขนนะครับ หรือกล้ามเนื้อ biceps ของเรานั่นเองนะครับ เรามาดูกันครับ ท่าเตรียมนะครับ การเริ่มออกกำลังกายนะครับ ให้ท่านค่อยๆบิดข้อมือนะครับ หลังจากนั้นออกแรงยกขึ้นครับ ข้อแนะนำนะครับ ให้ท่านล็อกศอกนะครับ หรือว่าต้นแขนด้านบนเนี่ย ให้อยู่ติดลำตัวนะครับ ทำสลับกันทั้งสองข้างครับ โดยให้เริ่มข้างที่ไม่ถนัดก่อนนะครับ แล้วให้เล่นข้างที่ถนัดจำนวนเท่ากับข้างที่ไม่ถนัดครับ